Captain William Moore was able to persuade Kish, a Chilkoot native, otherwise known as over this bridge, will get great river and valley views on either side of the train.
ขึ้นรถไฟ เส้นทางสาย White Pass และยูคอนรูท เมื่อ100กว่าปีก่อน เมืองนี้จะเต็มไปด้วยนักขุดทอง ใช้เส้นทาง รถไฟสายนี้เดินทางไปขุดทองที่เมืองยูคอนประเทศแคนาดา
ได้
เราจะเห็นว่าเส้นทางของรถไฟเนี่ยผ่านภูเขาสูงมากมาย มีการเจาะอุโมงค์ เมื่อกี้ก็จะเห็น รถไฟเข้าอุโมงค์นะคะ
Impression that this was an all-wagon trail.
เราก็ จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงาม
And since the first part of the trail started out so
มาก ภูเขาขุนเขาหุบเหว รถไฟจะขึ้นสู่ยอดเขาที่มีความสูงประมาณ
อันนี้อยู่ในเขตแคนาดานะคะ
870 เมตร สองข้างทางสวยงาม ใช้เวลาในการเดินทางรถไฟเส้นนี้ประมาณ 3 ชั่วโมง
กินแล้ว
ซึ่งจะเห็นระหว่างเส้นทางเนี่ยมีเส้นทางรถไฟเก่า เมื่อสมัยยุคตื่นทอง มีการขุดทอง แต่เลิกใช้ไปแล้ว
เป็นไงบ้างคะ?